สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับ วันนี้ไปกับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส ครับ
พันสองครับ
โอเค วันนี้จะหาเรื่องขี่ไปกินกาแฟครับ ที่เดิมครับผมที่ Bitter Sweet คลอง สิบห้า ครับผม ก็ใช้เส้นทางเดิมๆครับ แต่ก่อนอื่นที่จะชมคลิปกันไปมากกว่านี้นะครับ ก็มีเรื่อง เอ่อ ขออภัยสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือในขณะที่ผมลงเสียงอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเป็นภูมิแพ้อากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะบูบี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองคือผมเปลี่ยนหมวกกันน็อกใหม่ แล้วก็ยังไม่มีที่ยึดกล้องที่หมวกกันน็อกครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นกล้องที่ห้อยคอครับผม เพราะฉะนั้นมุมกล้องก็อาจจะอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับว่ามันเป็นรถที่ขี่ดีมากๆนะครับ หลังจากวันนั้นก็ยังไม่มีโอกาสได้ขี่เข้าไปไกลๆอีกเลยนะครับ ก็ได้แต่ขี่วนๆอยู่แถวหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าก็ไม่ว่างเลยเหมือนกันนะครับ ทำงานเยอะมากนะครับ มีวันนี้เป็นวันหยุดครับ แล้วก็เอามาขี่ อย่างที่เห็นนะครับก็รูดได้หมดครับผม แต่อย่ารูดเพลินนะครับ ระวังรถเลี้ยวด้วย ข้อดีของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปครับ มันรูดได้ทุกถนนครับ ในขณะที่ผมขี่ จี เอส นะครับ ผมไม่ต้องกังวลกับสภาพถนน ไม่ต้องกังวลกับร่องถนนเลยครับ มัน มันเก็บได้หมดเลยครับ คือขี่แล้วก็จะรู้สึกได้เองครับว่าเขาให้ความมั่นใจกับเราแค่ไหนนะครับผมคลิปนี้ก็ปล่อยคลิปไปยาวๆนะครับ แล้วก็พูดบ้างไม่พูดบ้างแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ คลิปนี้นี่ผมก็ตั้งใจจะปล่อยคลิปให้ยาวๆหน่อย แต่ตรงไหนที่มันยาวจนน่าเบื่อ ผมก็จะตัดให้มันกระชับขึ้นนะครับผม สำหรับ จี เอส นะครับ การขี่ในการจราจรแบบนี้เนี่ย คือถ้ามีช่องมีอะไรแบบนี้นะครับ ที่มันหลวมๆหน่อย จี เอส ไปได้สบายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปแบบรถติดในเมืองเหนื่อยครับ ผมพูดได้เลยว่า จี เอส เหนื่อย เพราะว่าจากการที่ผมขี่ จี เอส มาก่อนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมจำได้ว่าผมใช้หมดทุกเส้นทางนะครับ ทั้งในเมืองนอกเมืองในเมืองนี่ โอ้โห เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ จี เอส นะครับ คือ เอ่อ ความสูงของเขานี่แหละครับ ในความสูงของเขามันทำให้ตัวเราอยู่สูงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ในการมองการจราจรข้างหน้า มันจะเห็นได้ชัดมากๆเลยครับ แล้วก็ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงเนาะ พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วมันดีมากๆอยู่แล้วครับ <laughs> จังหวะเขาจะออกมาเจอผมพอดีนะครับ ก็เขาก็เลยหลบไปให้นะครับผม ยกมือขอบคุณเขาไปทีหนึ่งครับจากที่ผมขี่นะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่า จี เอส เนี่ยเวลาใช้รอบที่มันสูงหน่อยเนี่ย ผมก็อย่างวันนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็สังเกตว่ารอบมันอยู่ค่อนข้าง น่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดกะกะเอานะครับ เพราะตอนขี่ผมก็ไม่ได้มองรอบหรอก ก็น่าจะประมาณสัก สามพัน กว่า สี่พัน รอบ เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ทอร์กของรถมาสูงสุดนะครับ อันนี้ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เอ่อผมก็สังเกตจากการขี่ของตัวเอง แล้วก็ลองกะจากเอ่อที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ ว่ารอบมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าช่วงเลย สามพัน รอบไปแล้วเนี่ย ทอร์กก็จะเริ่มมาแล้วก็จะมาเต็มในช่วงประมาณสัก ผมว่าน่าจะ สี่พัน นะ ทอร์กน่าจะมาเต็มครับวันนี้เป็นวันที่ขี่รถชิลมากๆเลยครับ อากาศก็ดีนะครับ ขี่สบายสุดๆเลยครับผม ยิ่งอยู่บน จี เอส ด้วยแล้วนี่ โอ้โห การเดินทางเหมือนเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ เห็นผมรูดซ้ายแบบนี้อาจจะดูเสียวๆหน่อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงนี่ สายตาผมกวาดไปรอบเลยนะครับ สายตาถ้าแบบแทบจะหมุนเป็นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับ ตาซ้ายไปซ้าย ตาขวาไปขวานะครับผม มองทุกอย่างครับ รวมถึงมองไปด้านหลังด้วยนะครับ คือเรียกว่าแทบจะมอง สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับผม ต้องมองนะครับ สำคัญนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดเราซอกแซกนี่เราต้องมองเลยครับ โดยเฉพาะอย่างตอน ต้นคลิปที่ผมรูดซ้ายมาเนี่ย ผมก็ มองไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมีรถเลี้ยวเข้าซอยไหม ซึ่ง ก็มีจริงๆนะครับ ซึ่งคันนั้นนี่ มองมาแต่ไกลก็เห็นวี่แววแล้วว่าเขากำลังลังเลหรือเขากำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ เตรียมเตรียมที่จะยกคันเร่งและเบรกและเชนเกียร์ไว้แล้วครับผม อย่าเพลินนะครับ ลูดซ้ายอย่าเพลินนะครับ หรือว่าจะลูดขวาก็ตามนะครับ มองเยอะๆครับ มองเยอะๆ ตั้งตัวไว้ดีๆครับผม เสียดายนะ คลิปนี้ผมไม่มี ที่ติด กล้องกับหมวกนะครับ ก็ ห้อยคอเอา ซึ่งแบบ ต้องขออภัยจริงๆแหมมุมมองมันก็ดูอึดอัดไปนิดนึงนะ แต่ว่าแก้ไขแล้วครับ กลับมาบ้านมานั่งเช็คคลิปก็โอ้โห มันไม่ได้เหมือนอย่างที่ผมคิดไว้ครับ ก็หาวิธีเอากล้องมาติดหมวกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า หมวกของผมเนี่ยเป็นหมวกแบบหมวกเปิดคางนะครับ เป็นหมวกแบบ flip up เปิดขึ้นมาไปด้านหลังนะครับ ผมก็เลยแบบไม่อยากจะมายึดกล้องตรงตรงหน้าหมวกนะครับ เพราะว่ามันต้อง flip ใช่ไหมครับ แต่ก็สุดท้ายก็ต้องยอมครับ ต้องเอากล้องมาติดไว้ตรง ตรงหน้าหมวกอยู่ดี นะครับ เพราะว่ามุมกล้องจากกล้องห้อยคอนี่ผมผมไม่ชอบจริงๆ ผมว่ามันดูอึดอัดแล้วมันก็ไม่สวยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ผมลงรถแล้วผมก็ก้าวข้ามรถได้เลยนะครับผม เผื่อใครจะดูไว้เป็นข้อมูลว่าสูงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ
นี่นะครับ ปี สองพันสิบสาม สภาพยังดีอยู่เลยนะ ขี่มาเมื่อกี้นี่ คิดในใจมาตลอดทางเลย กูซื้อแน่ๆ <laughs> คิดในใจมาตลอดทางเลยครับ มันเหมาะกับรถเดินทางจริงๆครับ ขี่ดีครับ แต่ถ้าถามว่าจะขี่เข้าเมืองเป็นยังไง ก็กลางๆครับ รถมันใหญ่นะครับ ผมจะไม่บอกว่า โอ้มันขี่เข้าเมืองสบายครับ มันไม่สบายครับ ขี่เข้าเมืองก็เหนื่อยครับ เอารถเล็กไปดีกว่าครับ ถ้าจะขี่รถเข้าเมืองนะครับผม แต่สำหรับการเดินทางผมว่ามันโคตรดีเลยครับ โอเค กินกาแฟก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันขากลับครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นขากลับบ้านแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนี่เหมือนมีเจอเพื่อนอยู่ทางขวามือนะครับผม น่าจะเป็น จี เอส เหมือนกันนะ ผมผมก็มองไม่ทันเหมือนกันครับ คือเห็นกันแวบๆ แล้วก็โบกมือทักทายกันแล้วก็แซงผ่านกันไปนะครับผม จากที่ขี่มาเนี่ยอืมเหมือนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ คือยิ่งขี่ก็ยิ่งหลงรักครับ คือมันอาจจะเป็นไม่ได้เป็นกับทุกคนเนาะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยในในช่วงชีวิตตอนนี้แล้วก็วิถีชีวิตตอนนี้เนี่ยมันมันมันกลายเป็นแบบว่ามาชอบรถอะไรที่เป็นแนวแนวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับเป็นคนที่ชอบเดินทางนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ จี เอส ก็ก็ตอบโจทย์แหละครับ ก็ยังไงก็อาจจะมี จี เอส เป็นของตัวเองในอนาคตนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็คุยกันสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขี่รถของตัวเอง ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Take you on a ride, love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming out.